ครับ สวัสดีครับ ผมนายอนุภาพดอนเกิดนะครับ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการนะครับ วันนี้จะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นะครับ หัวข้อของวันนี้นะครับเกี่ยวกับ ความถี่นะครับ ความถี่ หรือว่ากิจวัตรประจำวันที่เราทำบ่อยๆนะครับ เช่น เช่นอะไรครับนักเรียนครับ สระผม แปรงฟัน อาบน้ำ ทานอาหาร มาโรงเรียน ไปตลาด ซึ่งความถี่ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเรา จะ มีความถี่มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะวันนี้คุณครูมีเกมให้เล่นนะครับ เดี๋ยวครูจะส่ง ลิงก์ไปให้นะครับ เป็นเกมนะครับเกี่ยวกับ frequency ครับ how often นะครับ เดี๋ยวครูจะ reload ใหม่นะครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ตัวนี้เข้าไปอ่า ครูยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ อ่า มีคำว่า often rarely sometimes generally always usually occasionally never seldom จะให้นักเรียนไปหาความหมายเอง แต่ เราจะเป็นการทดสอบก่อนเรียนก่อนหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันทำดูนะครับ คุณครูเอาตัวนี้ นักเรียนว่าจะเอาตัวไหนครับ ปึ๊บ เราจะจับตัวง่ายๆก่อนนะครับ ตัวใหญ่ๆครับ เช่น ศูนย์ ห้าสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เนี่ย จะเป็นไกด์ที่ดีเลยครับ หลังจากนั้นครับ นักเรียนก็ลอง submit answer ครับ ตรวจข้อสอบครับ ตรวจคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่ะ ก็จะมีจำนวน เก้า ข้อที่ถูกต้อง แล้วก็จะมีเวลานะครับ เมื่อกี้นะครับอ่ะ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็ แคปหน้าจอนี้นะครับ ส่งมาให้คุณครูนะครับอ่ะ เมื่อกี้คุณครูใช้เวลาไปที่ หนึ่ง นาที ยี่สิบสาม วินาที สกอร์ครับ สกอร์คืออะไรครับ สกอร์ก็คือคะแนนครับอ่ะเมื่อกี้มี เก้า ข้อนะครับ คุณครูก็ทำได้ เก้า ข้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียนนะครับ อ่า New World นะครับ อ่ะในนี้มีตัวละครกี่ตัวครับ อ่ะถูกต้องครับ สาม ตัวครับ มีผู้ชายหนึ่งครับ one one man and two women ผู้ชายน่าจะอยู่ที่ไหนครับลูก ดูสิเดาดูเล่นฟิตเนสฟิตเนสออกกำลังกายต้องเข้าอะไรครับ อ่ะเข้าจิมครับ ฮาน่า ฮาน่าไปไหนนี่ ฮาน่าไปทำอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่ run นะครับ อันนี้คือ jogging jogging เอมม่าครับ เอมม่ากำลังทำอะไรเอ่ย มีโน้ตบุ๊กอยู่บนหน้าตักตัวเองครับ น่าจะเป็นการอะไร ถ้าบ้านเราเขาจะเรียกว่า search search the internet แต่สำเนียงอเมริกันจะเป็น surfing ครับ surfing the internet ครับ ส่วนหน้าถัดมานะครับ ก็จะมี Zachary เป็นฟุตบอล ฟุตบอล major หรือ soccer team ครับ แต่ถ้าเป็นบ้านเราเขาจะเรียกว่าฟุตบอลทีม สโมสรแบบ คลับอะไรเงี้ยครับ คอเดียครับ คอเดีย คอเดียน่าจะอยู่ที่ห้องอะไรครับ ระหว่าง restroom กับ restaurant หรือว่า cooking ปึ๊บ อีก สาม คนสุดท้ายนะครับ ก็จะมี motorcycle ก็คือ Josh ส่วน Noah ก็จะอยู่ที่ living room ก็คือห้องรับแขกครับ นอนดูทีวีครับ คนสุดท้ายครับ เบกกี้ เบกกี้กำลัง play guitar ครับ practice ก็คือการฝึกเล่นดนตรีครับ อันนี้จะคือใบงานของ เก้า คนเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประธานในที่นี้คือใครครับลูก ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายใช้อะไรครับ คนเดียวครับ คนเดียวใช้ I I ครับ I enjoy working out ครับ ฉันสนุกเกี่ยวกับการที่จะได้ออกกำลังกาย I go to the gym อ่า ฉันไปที่โรงยิมครับ คำที่อธิบายความถี่ในข้อนี้ก็คือ three time a week three time a week ครับ three time a week ก็คือ สาม ครั้งต่ออะไรครับ week week แปลว่าสัปดาห์ก็คือ สาม ครั้งต่อสัปดาห์อ่า ฮาน่าครับ I like jogging ฉันชอบการวิ่งออกกำลังกายครับ วิ่งเหยาะๆ I often jog in the morning in the morning อ่า เธออ่ะชอบที่จะไปออกกำลังกายครับ ไปวิ่งจ็อกกิ้ง in the morning ในตอนเช้าครับอ่า I hate exercising ฉันเกลียดการทำ exercise การทำ การทำอะไรเอ่ย การทำแบบทดสอบ I love using social media ครับ ฉันรักที่จะใช้การใช้สื่อสังคมออนไลน์ครับ I spend hours surfing the internet ครับ spend spend แปลว่าใช้ hour ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในการเล่นอินเทอร์เน็ตครับ ปึ๊บ คอเดียครับ คอเดียก็จะคือคำว่า seldom ครับ seldom นะครับ seldom แปลว่าแทบจะไม่เลย ฉันน่ะแทบจะไม่เล่นกีฬาเลย sometime sometime บางครั้งนะครับ I play a game of tennis ครับ ฉันเล่นเกมเกี่ยวกับเทนนิสครับ เมื่อกี้บอกว่าแทบจะไม่เล่นกีฬาเลย แต่บางครั้งก็จะเล่นเกมเทนนิส My favorite hobby is cooking and baking อ่ะ แต่งานอดิเรกของเขาก็คืออะไรครับ สิ่งที่เขาชื่นชอบมากที่สุดก็คือการ cooking cooking คือการทำอาหารครับ อ่ะ Zachary ครับ I'm on the soccer team ครับ อ่ะ เขา เขาทำอะไรลูก เขาชอบเล่นฟุตบอลเป็นทีม We usually practice after school twice a week ข้อนี้มีกี่คำครับ มีคำที่บอกเวลาหรือความถี่สองคำครับ ก็คือ usually ครับ กับ twice a week ก็คือ twice แปลว่า สอง นะครับ ถ้าหนึ่งครั้งก็จะคือ one once once a week twice a week three times a week ครับ ตั้งแต่ สาม ขึ้นไปครับ ก็จะเป็น three four five ครับ เหมือนนับเลขธรรมดาครับ ข้อนี้ครับ มีคำว่า often แล้วก็ weekend ครับ อ่ะ ดูนะครับ I love extreme sport ครับ ฉันชอบเล่นกีฬา กีฬาอะไรครับ กีฬาที่ตื่นเต้นท้าทายครับลูก อ่ะ กีฬาผาดโผนครับ ฉันชอบเล่นกีฬาผาดโผนนะครับ I often go motorcycle riding on the weekend ครับ ฉันชอบไปเล่นมอเตอร์ไซค์ผาดโผนนะครับ ในวัน weekend นะครับ สุดอะไรครับ วันเสาร์เนี่ย วันเสาร์วันอาทิตย์ สุดสัปดาห์ครับ อ่ะ โนอา ครับ โนอา ก็จะมีคำว่า sometime ปึ๊บ five or six Week. I enjoy watching movie ครับ อ่ะฉันสนุกเกี่ยวกับการที่จะได้ดูหนัง บางครั้งฉันดูหนังประมาณ ห้าถึงหก เรื่องต่อสัปดาห์ ข้อนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เลยนะครับ อ่ะ คนสุดท้ายครับ I play classic guitar ครับ ฉันเล่นกีตาร์คลาสสิก Usually I usually practice one or two hour a day ครับ one or two hour a day ครับ ฉันมักจะฝึกเล่นกีตาร์ครับ วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ มีให้เลือกนะครับ true true or false ครับ true แปลว่า ถูก ส่วน false นะครับ แปลว่าไม่ถูกหรือผิด เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเดานะครับ หรือว่าเราจะทำพร้อมกันไปเลย อ่ะ ทำพร้อมกันไปเลยแล้วกัน อ่ะ เรามาดูนะครับ ใครเป็นประธานก่อนนะครับ ประธาน ประธาน ประธานเป็นเอกพจน์ ปกติแล้วตัวเราก็จะเป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง ถ้าเราพูดถึงคนอื่นก็จะเป็นบุรุษที่สอง แต่พวกนี้อยู่ในหนังสือก็น่าจะเป็นบุรุษที่สามนะครับ อ่ะ ประธานจะอยู่หน้าเสมอนะครับ ข้อหนึ่งประธานคืออะไรครับ ฮาน่า ข้อสองครับ เบน ข้อสามครับ เอมม่า ข้อสี่ คลอเดีย ข้อห้า โนอา ข้อหก เบกกี้ ต่อมาครับ เราจะหาความถี่ adverb นะครับ ข้อหนึ่งครับ never ข้อสองครับ often ข้อสามมีไหมครับ ไม่มีครับ ถูกต้องครับ ข้อสี่ ไม่มีเหมือนกันครับ ถูกต้องครับ ข้อห้า ไม่มีครับ ข้อหก มีหรือเปล่า อ่ะ ถูกต้องครับ มีครับ seldom ครับ อ่า อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำพร้อมกันไปเลย ข้อหนึ่งนะครับ Hannah never run in the morning นักเรียนดูรูปไปด้วยเลยนะครับ Hannah never run in the morning Hannah ไม่เคยวิ่งในตอนเช้า จริงหรือเท็จครับ อึ๊บ อ่า ถูกต้องครับ เป็นเท็จนะครับ ข้อสองนะครับ Ben often go to the gym Ben น่ะชอบไปที่โรงยิมบ่อยๆ ข้อนี้ true หรือ false true อ่า เป็นจริงครับ เพราะว่าไปเล่น สาม ครั้งต่อสัปดาห์ Emma enjoy exercise Emma เป็นผู้หญิงที่ชอบนั่งเล่นคอมพิวเตอร์คนนั้นนะครับ อ่า Emma สนุกกับการเล่น สนุกกับการทำข้อสอบใช่หรือไม่ครับ จริงหรือเท็จ อ่า เป็นเท็จ ข้อสี่ครับ คอเดียชื่นชอบการเล่นเทนนิส ใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับ เขาไม่ชอบเล่นกีฬา แต่เขาชอบเล่นเกม อ่า Noah is crazy about movie ครับ Noah ชอบ ชอบแบบคลั่งไคล้การดูหนังมากๆเลย จริงหรือเท็จ จริง เห็นไหม เพราะว่าชอบดูหนังวันละ สัปดาห์ละ ห้าถึงหก เรื่อง ข้อหกครับ เมกกี้แทบจะไม่ฝึกเล่นกีตาร์เลย จริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ เป็นเท็จนะครับ ข้อนี้ ใครถูกหมดครับ เก่งมากครับ รูปแบบการใช้ประโยคนะครับ how often นะครับ ง่ายๆเลยครับ ก็คือ ก็จะมีประธาน ถ้าข้อนั้นน่ะไม่มี verb to be is am are นะครับ ถ้าไม่มี is am are เนี่ย เราก็เอาความถี่เนี่ยมาใส่ได้เลย ความถี่ก็จะอยู่ตามอยู่หน้าคำกริยาครับ ความถี่จะอยู่หน้ากริยา แต่จะอยู่หลังประธาน ถ้าข้อนั้นมี verb to be ครับ ความถี่จะอยู่หลัง verb to be อันนี้ก็จะเป็นนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ never คือ ศูนย์ always คือ หนึ่งร้อย กึ่งกลางก็คือ ห้าสิบ ครับ sometime บางอย่างก็จะไม่ไม่เสมอไปนะครับ ก็คืออาจจะเป็น ห้า เป็น สิบ เป็นอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่ครับการใช้ครับ ก็บอกว่า hardly ever แทบจะไม่เลย แทบจะไม่เลย ก็คือทำอยู่อะแต่ทำน้อยมากๆเลย เช่น How often do you watch T V? I never watch T V in the evening. อ่ะ คุณดูทีวีบ่อยไหม ฉัน never ฉันไม่ค่อยเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ดูทีวีเลยครับ อันนี้นะครับจะเป็นการใช้นะครับ ลูกๆสามารถศึกษาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าจะเป็นเกมที่คุณครูส่งไปให้ก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นความถี่ที่อยู่ในรูปประโยคนะครับ แต่ถ้าเป็นท้ายประโยค ก็จะเป็นนี่นะครับ พวกบอกเวลาครับ เช่น every day every day ครับ ทุกๆวัน three times a week three times a week ครับ อ่า สามครั้งต่อสัปดาห์ ถ้าสองครั้งล่ะครับ สองครั้งก็คือ twice a week twice ก็คือสอง once ก็คือหนึ่งครับ once a week ครับ I watch T V twice a week ครับ ฉันดูทีวีสองครั้งต่อสัปดาห์ three times a week ก็สามครั้งต่อสัปดาห์ every day ก็คือทุกๆวัน ส่วนนี้นะครับจะเป็นคำที่มาขยายประธานนะครับ ที่บอกว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับ คำแรกครับ like love hate enjoy enjoy hate love like like ชอบ love รัก hate เกลียด enjoy สนุกนะครับ ตัวอย่างนะครับ I like listening to music. ฉันชอบฟังเพลง อ่า เห็นไหมเนี่ย You love dancing. คุณชอบคลั่งไคล้หรือว่ารักการเต้น อ่า He enjoy going to the movie ครับ อ่า He enjoy going to the movie. เขาสนุกที่ได้ไปดูหนัง She hate running. เขาเกลียดการวิ่ง จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ มีอยู่หกข้อนะครับ ให้นักเรียนลองทำดูนะครับ สังเกตนะครับว่าคำในวงเล็บเนี่ยเป็นคำกริยานะครับ กริยา แต่ว่าเป็นบุรุษที่สาม บุรุษที่สามต้องเติมตัว s อย่างเช่นคำว่า enjoy enjoy Catherine Catherine เป็นบุคคลที่สามครับเราพูดถึงคนอื่นนะครับ ก็จะเป็นบุรุษที่สามคำกริยาก็ต้องเติมตัว s ข้อสอง บุรุษที่อะไร คนเดียว พูดถึงคนอื่น บุรุษที่สาม ไมเคิลก็จะเป็นบุรุษที่สาม แซมกับลิกก็จะเป็นบุรุษที่สามเหมือนกัน แต่ข้อสุดท้ายครับ they ครับอ่ะไม่ได้บอกชื่อด้วย แต่บอกว่าเป็นพวกเขา อ๋อ เป็นพวกเขานะครับ ข้อนี้ไม่ต้องเติม s ในคำกริยาครับ เพราะว่ามีสองคน ตัวอย่างนะครับ ข้อสองนะครับ Jasmine love Jasmine ชอบรักการเล่นอะไรครับ เล่นกีตาร์อ่า love เติม s ไหมครับ ติ๊กตักติ๊กตักอ่า love ต้องเติม s Jasmine love playing the guitar Jasmine รักการเล่นกีตาร์มาก สองครับ Michael like ลูกอะไรเนี่ย ลูกบาส แสดงว่าชอบเล่นบาสเกตบอล อ่า Michael like playing video game โอ้ขอโทษครับ ดูผิดข้อครับ อ่า like playing video game ข้อสี่ครับ Sam Sam love การเล่นบาสเกตบอลก็จะเป็น Sam love playing basketball ข้อห้าครับ Rick enjoy ครับ Rick enjoy อ่า Rick enjoy doing skateboard ข้อหกครับ they พวกเขาเกลียดการอ่านหนังสือนะครับ ก็จะเป็น they hate doing homework ครับ อ่า เขาก็จะเกลียดการเล่น การทำการบ้านนะครับ homework นะครับ โอเค อ่ะ หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะกลับ กลับไปทำเกมเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับลูก อ่ะ เดี๋ยวจะเราจะลองให้เราไปลองเล่นกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยว คุณครูจะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนลองทำใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับความถี่ครับ ความถี่เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวคนไหน ทำเสร็จแล้วนะครับก็ส่ง แคปหน้าจอมาให้คุณครูนะครับเอาเป็นคะแนนนะครับแล้วก็เวลานะครับ โอเคนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับใครมีอะไรนะครับโอเค สำหรับชื่อนะครับชื่อเราก็ ทิ้งไว้ในที่กลุ่ม ห้องใน Facebook นะครับก็พิมพ์ชื่อเลยแล้วก็ ส่ง ส่งชื่อรูปมาเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปเช็คในนั้น นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรา มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ